สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าเมื่อวานนี้ขอโทษขออภัยด้วยค่ะบ่ได้ลงคลิปให้ยุ่งยากหลายค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เลยลงให้เบิ่งแต่เช้าเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของมื้อนี้นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้มือร่ำรือรวยมือสิเฮาสิถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไปชมตัวเลขไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ อ่าสำหรับเลขอันนะคะพี่น้องค่ะเลขอันสำหรับเลขอันงวดนี้เดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่บ่รับแล้วก็เลขอันเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งตัวเลขมาชมตัวเลขกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขอ่างวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกสี่ของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีค่ะพี่น้องค่ะ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีกะเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆท่านอาจสิคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็ติดตามของแอดท่านนี้เพิ่นให้มางวดนี้กะคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะเลขสามตัวสองหางแล้วก็เลขสองตัวเลขเด่นบนเพิ่นให้ห้ากับสี่เนาะค่ะพี่น้องเลขเด่นล่างให้แปดพี่น้องกะเบิ่งกะชมเอาตามอัธยาศัยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องเด้อขออนุญาตนำมาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อขอบคุณคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีคลิปนี้เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมก่อนเลขสิออกเด้อค่ะลงให้เบิ่งก่อนเลขออกค่ะพี่น้องค่ะ คุณไก่นี่เพิ่นลงให้ก่อนเลขออกทุกงวดค่ะพี่น้องค่ะก่อนหนึ่งมือเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นของเลขเด็กตากชุดเด่นล่างเด็กตากเด็กตากนี่ก็เขาดูเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเลขเพิ่นก็อาจสิหลายตัวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าตัวเน้นๆเพิ่นไอ้เขียนราคาไว้ให้เนาะค่ะ ห้าพันคูณห้าพันเนี่ยก็คือสองสี่หกเจ็ดหกสามแล้วก็หกแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็แปดแปดเอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะฝากไปควรหาลอตเตอรี่ไว้ค่ะก่อนมันสิหมดก่อนมื้อนี้มื้อนี้ลอตเตอรี่สิถูกหรือสิแพงคันมีหลักศูนย์อาจสิถูกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะคันมีเลขดังนี่อาจสิแพงขึ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนอาจสิตามล่าตามหาเมื่อวานนี้เลขอ่าแม่น้ำหนึ่งเพิ่นวางตัวเลข ศูนย์ห้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้าชนกับเลขยายวันเนาะค่ะยายวันนี่ลงให้ตั้งแต่ก่อน เลขออกแล้วสอง สามมื้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของบ้านหวยเดวาบ้านหวยเดวานี่ก็เข้าดูเลยค่ะพี่น้องค่ะเข้าเกือบทุกงวดเลย บ่บนกับล่างเลขเพิ่นก็มีอยู่สิบโต เลขเพิ่นเด่นเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เก้านี่ก็ชนกันกับเลขยายวันค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งยายวันนี่หกกับเก้าเด้อค่ะงวดนี้ เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหวยเดวา เป็นอีก อ่า เอ็ดหนึ่งที่เขาดูเขาบ่อย เอฟ ซี ของเพิ่นนี่สิฮู้ดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันก็เป็น เอฟ ซี ของเพิ่นมาเป็น ปีละค่ะล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เคยก็เคยเอาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมหลายงวดอยู่ค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามฝาก อ่าเป็นกำลังใจให้บ้านหวยเดวานำค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็น หวยทิศต่ำหวยทิศต่ำงวดที่แล้วนี่ก็เข้าหาเจ็ดตรงๆเลยนะคะพี่น้องเด้อวันนี้ให้มาตก ตกเก่า ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์ห้าล่างให้เก้าสี่ เก้าสอง เก้าสี่เก้าสองนี่ก็สิเป็นเลขอันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับเลขศูนย์ห้า ก็สิยังเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ก็สิไปตรงกันกับเลขอ่าของ เฮียนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากผลงานของติดต่ำเนี่ยกับงวดที่แล้วเนี่ยก็เขาเขาดูเขาบ่อยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยมื้อแลงเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนค่ะ